มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าจ๊ะ
คือ หนูมาหาซื้อยาคุมฉุกเฉินค่ะ
อะไรกัน ยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยมาซื้อยาคุมแล้วเหรอ ทำตัวแบบนี้ไม่สงสารพ่อแม่บ้างหรือไงพ่อแม่รู้เขาจะคิดยังไง ทำอะไรทำไมไม่คิด แย่จริงๆเลย ไม่ต้องทำหน้าจะร้องไห้ ไปนู่นไปรอที่เคาน์เตอร์ มีอะไรกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
เมื่อคืนค่ะ
ก็ยังทัน ยาเนี้ยมีสองเม็ด เม็ดแรกเดี๋ยวให้รีบกินทันทีเลยส่วนอีกเม็ดหนึ่งให้เว้นหลังจากเม็ดแรกสิบสองชั่วโมงจำได้ไหม
ค่ะ
แล้วยาเนี่ยกินแล้วมันก็จะมีอาการปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนก็ทนเอาหน่อยละกันนะ
แล้วหนูจะรู้ได้ไงอะคะว่าหนูจะไม่ท้อง
ก็หลังจากกินยาเนี้ยเมนมันก็จะมาภายในหนึ่งสัปดาห์แต่ถ้าหลังหนึ่งสัปดาห์แล้วเมนไม่มาก็เตรียมตัวท้องได้เลย